ไปได้ข้าวโพดมาจ้ะเพื่อนๆ ไปซุปเปอร์อาหรับมา ไม่ได้ว่าจะถ่ายวิดีโอให้ดูแหละ แต่ทีนี้เข้าไปเขาบอกเขาไม่ให้ถ่าย เขาไม่ให้ทำวิดีโอ ก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลยซื้อไอ้นี่เข้ามา เนี่ยไปพอดีไปเจอข้าวโพด ก็เลยซื้อมา4 ฝัก ฝักละ69 เซนต์69 เซนต์ก็ประมาณกี่บาทบ้านเรา ฝักประมาณ 20 บาทแหละไม่ถึง20ดีหรอก10 กว่าบาทไม่ง่ายเกือบ20มันแหละ สามีเขาชอบกินข้าวโพดสีแดงข้าวโพดขาวก็มีแต่แกไม่ชอบกินแกชอบกินสีแดงเดี๋ยวเราย่าง เดี๋ยว ปิดเตาไว้ให้มันอบ จะได้สุกที่แรกว่าจะต้มแหละแต่ว่าย่างกินมันหอมกว่า ดูสวน อ่ะ เอาวางมาทางนี้เดี๋ยวปิดไฟผ่อนไฟ ดูดิผักบ้านแพทตายหมดแล้ว เนี่ยผักปัง หนาวตายหมดแล้วเหี่ยว ผักปังเหี่ยวตาย อันนี้ ใบชะพู ใบชะพูตาย จบข่าว แล้วอะไรตายอีกอะรอดไม่มีอะไรตายแล้วหมด ชะอมไม่ตาย กระถินไม่ตายกระถินมันรอดอยู่แล้วแหละข่าไม่ตาย ดูส้มส้มเหลือต้นหนึ่ง คราวที่แล้วที่แพทเก็บส้มไปอะ ทิ้งหมดนะ มันเปรี้ยวกินไม่ทันกินไม่ได้เข็ดฟันมากเลย ก็เลยไม่มีเวลาทำนู่นทำนี่ลืมกลับมาทีส้มเน่าแล้ว นี่เหลือไม่กี่ลูกหรอก20 กว่าลูกแล้วมั้งต้นนี้ไม่ค่อยดกหรอก อันนั้นต้นแอปเปิลนั่นน่ะแห้งๆเหี่ยวๆต้นแอปเปิล เดี๋ยวเวลาเนี่ยเห็นเวลาหน้าหนาวหน้าร้อนนะมันก็จะแตกใบออกมาเขียวเต็มเลยน่ะเหมือนมันจะตายใช่ไหมหน้าหนาวเนี่ยมันไม่ตายหรอกเดี๋ยวเวลาอากาศร้อนฤดูร้อนมาเดี๋ยวมันก็ผลิใบออกลูกเต็มต้นเหมือนเดิม หน้าหนาวมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ดู ดู อยากจะไปถ่ายให้ดูหายใจออกมามีแต่ควัน มีแดดนะแต่ทำไม มันหนาวขนาดปากแพทพูดมาเป็นควันออกจากปากเลยเหรอ ต้นมะกรูดมะกรูดนี่ทนนะเพื่อนๆว่าไหม เนี่ยอากาศหนาวต้นอะไรตายหมดต้นมะกรูดก็ยังดูโอเคอยู่นะเนี่ย อันนี้มะกรูดต้นเล็ก นี่มะกรูดต้นเล็ก ใครอยู่แถวนี้อยากได้ก็บอกเด้อ จะแบ่งให้อยู่หรอกต้นมะกรูดน่ะมีเยอะ นี่ ต้นนี้ มะกรูดต้นนั้นนะภาพจะไม่รอดนะแต่เหมือนมันจะไม่รอดนะแต่แพทว่ามันน่าจะทน แพทจะมาตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งมาหน่อยไหม ดูเนี่ยต้นมะกรูดทั้งนั้นแหละ ปลูกไว้เยอะแยะเลยต้นมะกรูด นั่นก็ต้นมะกรูด นี่ต้นมะกรูดนี่ลูกมันร่วง โอ้ ลูกมันร่วงเพื่อนๆนี่ ลูกมะกรูดร่วง โอ้นี่ ร่วงสองลูก กูดต้นนี้ลูกดกดูดิ ลูกดก อ่ะดกไหมนั่นน่ะดก ร่วงสอง ไม่รู้จะไปทำอะไรกินในตู้เย็นก็มีอยู่แล้วเยอะ ลูกมะกรูดก็เยอะอยู่แล้ว ที่บ้านก็เก็บกินไม่หวั่นไม่ไหว โอ้ยหนาว ดูดิ เคเว่น เนี่ยโต๊ะเนี่ยสามีแต่บอกจะเอาไปทิ้งมันยังไม่เห็นเอาไปทิ้งสักทีเลยยกมาไว้ข้างนอกให้ฝนมันตกใส่เดี๋ยวสนิมก็ขึ้นโต๊ะดีๆอยู่แท้ๆบอกว่ามันพังจะเอาไปทิ้งว่า บอกว่าไอ้ตัวน็อตมันหลุดแล้วมันซ่อมไม่ได้เขาก็เลยจะเอาไปทิ้ง แม่ถ่ายวิดีโออยู่ให้เคเว่น <laughs> ไว้แม่ย่างไอ้นี่อยู่ ย่างข้าวโพดแม่ก็เลยถ่ายวิดีโอหลังบ้านเล่นๆสนุกสนุก ต้นนี้หญ้าตายหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวเวลาหน้าร้อนเดี๋ยวมันก็ขึ้น อันนี้ซากศพ <laughs> ซากศพต้นอะไรรู้ไหม ต้นกะเพรา เนี่ย เดี๋ยวรอข้าวโพดสุกก่อน ไปแล้วเพื่อนๆเกือบแล้วเพื่อนๆเกือบได้กินแล้วข้าวโพด ข้าวโพดย่างข้าวโพดปิ้ง นี่ ใบมันออก เดี๋ยวกลับอีกทีก็ใช้ได้แหละ ย่างมันทั้งเปลือกไงนะอร่อย เคยไปกินข้าวโพดปิ้งอ่ะที่ชายหาดชะอำอ่ะหูฝักใหญ่อร่อยมากเลย คิดถึงนะคิดถึงเมืองไทย ดีเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวก็เกือบได้กินแล้วอีก15 นาที เกือบน่ากินแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนี่ข้าวโพดย่างเรา สุกหรือยังก็ไม่รู้ เกือบมั้งเอาอีกหน่อยก็ดีป่ะตรงนี้มันยังไม่สุกดีเลยอ่ะ ฝั่งนี้ยังไม่สุกดี ปิ้งอีกหน่อย แพ็คก็ปิ้งทั้งเปลือกนี่แหละ เอาอีกหน่อยดีกว่าเนาะ หอมมาก น่าจะได้แล้วนะเพื่อนๆข้าวโพดแพทเนี่ย เป็นไง ต้องปอกเปลือกออกไหมอะ นี่ไง เห็นไหมควันฉุยๆเลย ข้าวโพดปิ้ง ทีนี้มันก็สุกแล้วแหละ แพทว่ามันสุกหมดเลยนะ จะชิมไงอะว่ามันสุกไม่สุก ย่างมานานแล้วนะนี่ ดูสีมันก็น่าจะโอแล้วนะ สีสันนะ ข้าวโพดปิ้งปิ้งปิ้งนะ ดูดิ ดูอันนี้เป็นไง แพทว่ามันสุกหมดแล้วแหละ เนี่ย ปิดไฟก่อนดีกว่า ปิดแก๊ส ไฟปิดแก๊ส โอ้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 ย รถมอไซค์ อย่าว่าแต่เมืองไทยนะ ที่นี่ก็มี ล่อถ้าเสียงดังใช่ แก้วหูแทบแตก บิดเข้าไป เอามันไม่ออกอะมันร้อนอะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปออกที่บ้านดีกว่างั้นอะ ร้อน แพทเอาออกไม่ได้มันร้อน แพทว่ามันสุกแล้วแหละ อันนี้เอาไปทั้งอย่างนี้แหละ ดึงไม่ออก ว่าจะดึงออกที่นี่ ดึงไม่ออก ร้อน เก็บอันนี้ก่อน เก็บขยะใส่ ถัง นี่ ปิดก่อน เพื่อนดู ควันตุยๆเลย ควันตุยๆเลย เห็นไหม ข้าวโพด ข้าวโพดย่าง ไหน เดี๋ยวชิมให้ดู เดี๋ยวแพทชิมให้ดู อ่ะ กล้องก่อน นี่ ชิมให้ดู ควันตุยๆเลยนะ ควันตุยๆเลย ชิมว่ามัน สุกยัง หวาน ถูกละ หวาน หวาน หวานมาก โอ้ย ไม่ไหวหนาว ไปแล้ว เข้าบ้านแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า